ทัวร์ลงทันที เมื่อพระเอกซัน ไปทำสิ่งนี้ บนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ นะครับ ล่าสุดนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไป เห็นความเคลื่อนไหวทั้งเพจกูอีแฉ บวกหมด ไม่สนใครวีซีนะครับ ที่เพิ่นได้มีการขึ้นแคปชั่น นะครับ พร้อมคลิปนะครับ ประเด็นนี้นะครับเกิดจากนะครับทางทีมงานหมอลำสาวแพรวพราวกับพระเอกซันได้มีการไปถ่ายทำ นะครับ อยู่ที่สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือ พระธาตุพนมนะครับ ซึ่ง เป็นที่เคารพนับถือ บ่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและก็คนลาวนะครับ พี่น้องสปป.ลาวเฮานี่ละนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปสั้นๆนะครับทางเพจ กูอีแฉเอามาลง ว่า ชาวนครพนม เขาไม่พอใจ การกระทำแบบนี้ ไปเบิ่งคลิปกันก่อนครับ
มันเต้นที่ไหนเนี่ยนี่ มันเต้นที่ไหนนี่
นั่นนะครับ คือสิ่งที่เฮ็ดให้คนในพื้นที่ นะครับ ชาวนครพนม เกิดความบ่พอใจได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ ต่อว่ากันอย่างมากมาย อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ พระธาตุพนม ถือว่าเป็นศูนย์รวม จิตใจของพี่น้องสองฝั่งโขงนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของภาคอีสาน ซึ่ง งานฉลองพระธาตุหรืองานนมัสการพระธาตุแต่ละปีนี่ ผู้คนล้นหลาม อย่างมากมายครับ ในคลิปผมเข้าใจบริบทหมอลำแพรวพราวนะครับ เพิ่นพยายามที่เตือนแล้ว นะครับแต่ผมฟังดีๆหมอลำแพรวพราวบอกว่าหยุดซะก่อน เต้นอีหยังแบบนี้ ถ้าผมฟังบ่ผิดนะครับ เพราะกิริยาท่าทางของพระเอกซัน กำลังจะเฮ็ด หรือกระทำการไม่เหมาะสมจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เพราะผมสังเกตน้อง ที่เพิ่นใส่ชุดล่ำเขามีกิริยาท่าทางสำรวมมาก นะครับ เรื่องนี้ พระเอกซัน ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง ผมว่าการจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะ ก่อเกิดความบ่เหมาะสมบนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผมว่าพระเอกซันน่าจะคิดได้ นะครับ ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับ คอมเมนต์ ต่างๆที่เขาไปแสดงความคิดเห็นก็มาจากคลิปนี้นะครับ ซึ่ง การเผยแพร่คลิปนี้ก็มาจากไผล่ะครับกับทีมงาน ของหมอลำสาวเอง ในสิ่งที่ผู้คนเขาไปแสดงความคิดเห็นและเขาไปตักเตือนนะครับ เพราะสิ่งที่กระทำอยู่นั่นนะครับอย่าลืมนะครับ ตรงบริเวณนั้นนะ ผู้คนเขาบ่ได้ลุกขึ้นเต้นนะครับ เป็นที่ทุกคนได้ก้มลงกราบนมัสการ พระธาตุพนม ด้วยความเลื่อมใส นะครับ ในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุพนมครับ เอาล่ะครับ ผมบ่ฮู้ล่ะครับว่าบริบทนะครับ พระเอกซันสิฮู้ ที่มาที่ไปหรือประวัติขององค์พระธาตุหรือเปล่า อันนี้ผมบ่ฮู้ครับ แต่ว่าสิ่งที่ คนในพื้นที่เขาเห็นคลิปนี้แล้ว นะครับ เขาก็มีความคิดเห็น แต่ก็แสดงความคิดเห็นตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นนี่แหละครับ นะครับ มันเกิดความบ่พอใจของคนในพื้นที่ครับ เพราะ คนในพื้นที่เขาก็บ่กล้าเฮ็ด หรือแม้กระทั่งศิลปินคนอื่น นะครับ ที่เขาไปถ่ายทำ หรืออิหยังก็ตามแต่ตามที่ผมได้สัมผัสมา หรือผู้คนทั่วไปได้เห็นเนี่ย เขาจะเห็นว่าทุกกองทุก ทีมงานเขาจะมีความสำรวมครับ ขัดจบ อยู่ในอาการสำรวม สิบ่มีออกอาการ เหมือน บ่เคารพสถานที่ นะครับ สิ่งที่ชาวโซเชียลหรือเพจต่างๆที่เขาเรียนประเด็นนี้ นะครับ แล้วเขานำเสนอ นะครับ ก็อยากให้ พระเอกซันเองแหละครับ ได้มองเห็นและตระหนัก ถึงบริบท นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละท้องถิ่น นะครับ ว่าผู้คนประชากรในพื้นที่เขาให้ความเคารพนับถือขนาดไหน นะครับ โดยเฉพาะองค์พระธาตุพนมนี่นะครับ อย่างที่ผมบอก ได้ตั้งต้นครับว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนสองฝั่งโขงบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง ทั้งสปป.ลาวหรือ คนไทยนำกันนี่แหละครับ ต่างให้ความเคารพ ประวัติพระธาตุพนมมีมาอย่างยาวนานครับ ผู้คนให้ความเลื่อมใส ผู้คน ให้ความนับถือ ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เวลาเพจต่างๆเขานำเสนอ หรือแม้กระทั่งคลิปนี้นะครับก็อยากให้พระเอกซันนะครับ ได้เห็นนะครับว่าคนในพื้นที่หรือ FC ทั่วไปนะครับ เขาตักเขาเตือนนี่นะครับด้วยความเคารพนะครับและก็สิ่งที่มันเห็นมันไม่โอเคมันไม่เหมาะสม ส่วนที่ไปกราบนมัสการขอโทษเขายังอันนี้ผมบ่สามารถที่ก้าวล่วงในสิ่งที่พระเอกซันจะกระทำได้ครับ แต่สิ่งที่ผมนำเสนอข้อมูลข่าวสารเนี่ยได้เห็นว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับ มันเป็นจังไดแล้วการที่พระเอกซันไปกระทำการแบบนี้บนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมีคนไม่พอใจ นี่คือสิ่งที่ผมนำเสนอครับ และอยากให้ตระหนักให้มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละท้องถิ่นมันบ่คือกันครับ โดยเฉพาะองค์พระธาตุพนม ของเพิ่นแห้งนะครับบ่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่ไม่เชื่อก็อย่าไปทำกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสม บนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารใน FC ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ